มา
มีคำหนึ่งเขาบอกว่า ผมว่าเสื้อวัดหรือว่าเทวดารักษาวัดหรือว่าเจ้าวัดเจ้าวาเนี่ย
ค่ะ
เขาจะอยู่ประมาณมุมนั้นนะฮะมุมแถวๆที่มี
มุมต้นตาลนะคะ
ประมาณนั้นครับหลังกุฏิหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
ต้นไม้ร่มๆนะคะหลังกุฏิค่ะ
เขา พระอยู่ไม่ได้ พระอยู่ไม่ได้ มี เปรต หรือ ยักษ์เนี่ยแหละเนี่ยมียักษ์
อือฮึ
ประมาณนี้คอยเฝ้าของเฝ้า สมบัติ
ซับ
ผมว่าน่าจะมีคนมาขุดบ้างแหละใช่ไหมพี่ท็อปลูกปงลูกปัด
อ๋อแบบนั้น
หม้อพี่ส้ม พระอะไรประมาณนี้
อืม
น่าจะมีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยน่าจะมีสองประเด็นเนี้ยที่ ต้องถามดูว่าพระว่า เนี่ยเป็นไปได้ไหมว่ามี
นี่อาจารย์คุยกับเขาอยู่ใช่ไหมครับ
หลวงปู่ น่าต้องใช้คำว่าหลวงปู่ ตัน
โอ้ชื่อไปทางเหนือเลยนะ
ตันหรืออะไรสักอย่าง
คำตัน
อะไรประมาณนั้นครับ
คำตัน
ประมาณนั้น
คำปัน คำปัน
ครับ
โอเค
ถ้าเห็นอย่างหนึ่งตรงนี้น่าจะเป็น คนลาวหรือคนยวนสักอย่างก็น่าจะมีส่วนนะ
อืมชื่อนี้
หลวงปู่บอกอีกอย่างหนึ่งว่าค้างคาว
อ๋อ
มีค้างคาว
มีค้างคาว
อืม
มีค้างคาวแม่ไก่ ค้างคาวแม่ไก่ที่มีตัวหนึ่งที่ใหญ่ แต่นานๆจะปรากฏทีหนึ่งตัวใหญ่เท่าคนเนี่ยแหละซึ่งเป็นหัวหน้าของค้างคาวอยู่ทีหนึ่ง
โอ้โห
เรียกพญาค้างคาว
หุย
จะอยู่แถวๆประมาณเนี้ย
ถ่ายรายการมาแล้วไม่เคยได้ยินคำนี้เลยนะ
แล้วก็จะคุมค้างคาวออกจากรังเนี่ยก็จะน่าจะประมาณช่วง
ใหญ่พี่ส้ม
พญา
ปกติค้างคาวแม่ไก่ตัวใหญ่ก็เวลากางปีกก็กว้างกว่าเราละกว้างกว่าเรากางแขนนะคือคนจับปีกเนี้ยใหญ่นะ
นะ
ฮะ
มี
ตัวเท่าแม่ไก่เลยอย่างนี้เหรอ
ใหญ่เขาเรียกค้างคาวแม่ไก่แต่คือปีกมันจะใหญ่มันจะกว้างมากเวลาเขาจับขึงเต็มๆอะแล้ว
อ๋อ เหรอ
ถึง
หน้าตาก็น่ากลัวอยู่ <laughs> เคยเห็นอยู่
คล้ายๆหมาเนาะใช่ไหมเขาบอกว่าสองเรา
ครับ
มีโชค โชคน่าจะอยู่ประมาณแม่ชี้ไปทางนู้น
แม่
แม่ ตรงนั้น
มีตะเคียนเหรอนางตะเคียนแม่นางไม้เหรอคะอาจารย์
น่าจะเป็นแม่ย่านางหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
แม่ย่านาง
อืม
เอาละทุกคน
ขอ ให้มา ทำบุญ
อ๋อ
นี่พี่จะต้องไปวัดโขดหินโขดทิม โขดทิมทารามนะคุณไม่ได้ไปไงแม่ให้โชคแม่อาจารย์จะเดินไปปุ๊บ อาจารย์บอกว่าพี่ส้มแม่เขาสะกิดเขาชอบนี่บอกแม่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งหนูไหว้พระก่อนแม่กลับมาแม่ให้24กับ28
21 1 2 8
21 21
21อาจารย์ใบแรกคือจับ21ใช่แต่พี่หยิบออกมาเนี่ยพี่ตีไปคือเป็น24กับ28
อ๋ออ๋อ
อ๋อ
อืม
แล้วสรุปเขาได้28คุณกระเป๋า
อ๋อสาธุ
เพิ่มพูน
แล้วเหน็บไว้ใช่ไหมแม่นวลแม่นุ้ย
เนี่ย แม่นวลแม่นวลกับแม่นิ้ว
ครับ
สองแม่ให้ 28ระยอง
จังหวัดอะไรนะ
ระยอง
อ๋อ
นี่เดี๋ยวต้องไป
พี่ส้มกับพี่ท็อปจับเหมือนเดิมแล้วกัน
น่ะ
มีอยู่สองอย่างแต่ขอชวนคนมาทำบุญ
อืม
อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่า
โอ้โหไม่เลยเอาเลยแม่จ๋าขอให้แม่ให้เถอะ
วัดเนี่ยกำลังจะสร้างอะไรบางอย่างนะพี่ส้ม
แต่ต้องสร้างเนาะต้องสร้างแล้วแหละ
อันนี้ผมก็ไม่รู้ สร้างอะไรไม่รู้อยู่ตรงนั้นซ่อมหรือสร้างผมก็ไม่รู้เนี่ยต้องถามก่อนว่ามีหลวงพ่อไหม
หลวงปู่ตันหลวงปู่คำตันคำปั่นคำปั้นอะไรว่านะ
อ่าเดี๋ยวไปหา ท่านเจ้าวาด เหมือนกระโดง
กระโดงเรือ
เรือหรืออะไร ที่เป็นพญานาคอะครับครั้นี้เขาเรียกอะไร
เหมือนกาบเรือใช่ไหม กาบโครงเรือ
หรือ
หรือจะเป็นแม่นางนี่
ไม่มีอยู่หน่อยนึงใช่ไหม
เขาเรียกอะไรอ่ะ
ใช่ไหม
เสาป่ะ
นี่
อ๋อนี่อะครับ
ใช่น่าจะเป็นนี้
อ๋อ
นะแม่ตะเคียน แม่ตะเคียน
แม่ตะเคียนนะ
อ๋อ เราก็มองมุ่งมาตรงนี้เลย
สาธุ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 
อืม
อ๋อปู่พ่อปู่ชีวกด้วย
ต้องมีอะไรให้โชคกับแม่
สวยที่ ใช่ไหมอาจารย์
ประมาณนี้
ใช่ไหมใช่เลยใช่ไหม
ใช่ฮะ ใช่ครับ
อ้าว
ต้อง
สาธุ
มีอะไรให้โชคแล้วก็ผมไม่รู้ว่าพญานาคนี่คืออะไรเนาะเนี่ยจะอยู่แถวๆอย่างนี้เลย อยู่ที่แถวแถวนี้เลยบริเวณของเขามีเซียมซีไหมอะ
ตรงนี้ไม่มีนะอาจารย์
ไม่มีเนาะ
แต่เขาทำตรงนี้ไว้แล้วน่าจะสื่อเกี่ยวกับ พญานาคหรือเปล่าอาจารย์
น่าจะใช่ครับ
ทำเป็นแอ่งน้ำเขาไว้นะคะ ด้านนู้นคืออะไรอ่ะ อันนั้นคืออ๋อวิหารหลวงปู่นั่นไง
หลวงปู่ตัน
นั่นไง นั่นไง
หลวงปู่ตัน
นั่นไง นั่นไง
อุปชา
อุปชายาตัน
อ๋อ
ตันตันตัน ตันนี่ไงตันตันจริงๆตัน
ได้เลย ตันจริงเลยแล้วว่าตันไม่ใช่ค่ะ
ตัน ตัน
อืม
อ๋อนี่ไงกุฏิเจ้าวาด
ถ้าสื่อได้ว่ามาจากทางนู้นก็คือจะเป็นตัน
ตัน
อ๋อ เจอแล้วทุกคนในกระดานที่อาจารย์สื่อเมื่อกี้นะคะ
คันโท
ครับเพราะตอนที่เรามาก็อย่างที่บอกเราไม่ได้สำรวจอยู่แล้วจอดกันตรงมุมนู้นเลยตามองไม่
ตัน
ตันตัน
เห็นอยู่แล้ว
ค่ะถ้าเขียนนะคือต้องเขียนตัน
ครับ
แต่ถ้าเป็นภาษาเหนือก็คือตันแต่นี่เรายังไม่รู้ว่าคือท่าน อยู่ทางเหนือหรือเปล่าหรือ
นะ ต้องถามว่าออกเสียงแล้วยังไง
ใช่ค่ะออกเสียงยังไงถูกต้อง
มีเซียมซีพี่ส้มพี่ท็อป นี่ไง
อ้าว
เราต้องมาตรงนี้ละ
อยู่ตรงนี้เขาบอกให้คู่
ให้คู่
ทั้ง สองท่านเลย
สองโอ้
ไม่รู้คู่แบบไหนนะฮะ เขาบอกคู่ สาธุ
พระเอิญแม่นางตะเคียนที่วัดเขาไม่รับ
ปู่ หลวงปู่
เขาไม่มีเลขบัญชีด้วยต้องโอนเอ้ยไม่ให้โอนต้องไปเองใช่
อ๋อ ครับ ต้องไปเอง
สาธุหลวงปู่ครับ
มาค่ะทุกคน ขอความเป็นมงคล ขอความโชคดีจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า และ FC ทุกคน ขอปังปัง
23หรือ28พี่น้อง23
ทำไมเลขเดียวกันนะ23นะใช่ป่ะไม่รู้
23เลขเดียวกัน
พระอาจารย์บอกเลยให้คู่
ให้ คอยคู่ให้คู่
ก็เนี่ย
คู่คือเหมือนกันเหรอ
ผมไม่รู้เขาเรียกว่าคู่อ่ะ
เฮ้ย อาจารย์บอกให้คู่
23
คู่เหมือนกันกันเหรอ
เป็นคู่ 23เป็นคู่
23
ก็หล่นมาพร้อมกัน
เอา
ก็ท่านบอกอย่างนี้นะผมก็สื่อตามนี้นะครับ
อ่ะ 23 22 33นะคะ สาธุค่ะปู่22 33 23 23 สาธุค่ะ
สาธุ ท่านบอกให้ไปถามว่ามีอะไรเกี่ยวกับ การบูรณะอันนี้เราก็ไม่รู้ว่าวัดเขาต้องการอะไรครับพี่ตอบ
<coughs> ครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เพิ่งจะ เคยเห็นคาถาบูชาหลวงปู่
ไม่เคยเห็นใช่
แบบเนี้ย
ไม่เคยเลย
คือคำในบทบูชา
มีทั้งบาลีแล้วก็มีทั้งภาษาที่เป็นใช้ภาษาไทยปกติ
ภาษาไทย 23 ก็เคยมี
<laughs> ไม่เคยเลย เราถ่ายกันมาก็ไม่เคยจับได้เลขเดียวกันขนาดนี้นะ
ในการถ่ายทำ ใช่จับได้เลขเดียวกันนะ
ใช่
พอรู้คร่าวๆข้อมูลที่ว่า